ครับสวัสดีครับพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ เมื่อกี้พิธีกรบอกว่าแดงทั้งกายทั้งใจทั้งเครื่องแบบ นาฬิกาก็แดงเสื้อก็แดง นี่กางเกงในก็แดงจะดูไหม มันแดงเข้าเส้นเลือดแล้วครับพี่น้องครับ เหตุที่แดงเพราะว่าเราต้องการประชาธิปไตยเพราะคนเสื้อแดงคือผู้รักประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ทราบข่าวดีเมื่อช่วงบ่ายแล้วหรือยัง ทราบแล้วใช่ไหม รู้สึกอย่างไร เฉยๆ เพราะเราคาดหวังอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องโดนใช่ไหมครับ ไม่เหนือความคาดหมายของคนเสื้อแดงดอกใช่ไหมครับ ก็ฝากถึงอมาตย์ทั้งหลาย คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไปเถอะ ถ้าคุณคิดว่าประเทศไทยเป็นของพวกคุณคนเดียวทำไปเลย เดี๋ยวเวรกรรมมีจริง ผมเชื่อว่าไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้แหละ เวรกรรมจะมาถึงเพราะ กรณีที่สุเทพมันไม่ได้นอนอยู่บ้านทั้งที่มันร่ำรวยมหาศาลนอนห้องแอร์อย่างสุขสบาย แต่ปรากฏว่ามันต้องมานอนข้างถนนเพราะเวรกรรมของมันยังไงครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดผมเชื่อโดยเฉพาะเรื่องเวรกรรม โดยเฉพาะการฆ่าคนนี่ มันไม่ได้เลย เพราะมนุษย์เป็นสัตว์มีวิญญาณ เรานอนหลับ เวลาเราฝันนะมันเหมือนเรื่องจริงเหมือนกับเรามีชีวิตจริงๆเหมือนเราใช้ชีวิตจริงๆแม้แต่มดวัวควายสัตว์เล็กน้อยก็มีวิญญาณ เพียงแต่ว่ามนุษย์นี่ เป็นสัตว์ที่มีมันสมอง หรือเขาเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ แต่ว่าถ้ามนุษย์ฆ่ามนุษย์นี่มันเลวยิ่งกว่าหมาครับพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องไม่ต้องห่วง วีรชนของเราไม่ตายฟรี ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้แหละโดยเฉพาะเร็วๆนี้ถ้ามึงตั้งนายกเถื่อนเมื่อไหร่เจอคนเสื้อแดงเมื่อนั้นครับพี่น้องครับ ดังนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวล อะไรจะเกิดให้มันเกิด เพราะจุดไคลแม็กซ์ของเราหรือจุดสุดยอดของเราอยู่ที่นายกเถื่อน มีอย่างที่ไหนอายเขาไปทั่วโลก เพื่อนผมนี่นะเป็นคนไทยและเป็นชาวต่างชาติ ไม่ต้องถึงฝรั่งเศสอเมริกา ยุโรปไม่ต้องแค่ลาวกับกัมพูชาเพื่อนผมก็อยู่เพียบ ญาติพี่น้องผมก็อยู่เพียบ ผมเป็นคนสุรินทร์ แต่โชคดีเขาเอาภูเขานี่บรรทัดแบ่งเขตถ้าเขาไม่เอาภูเขาบรรทัดแบ่งเขตเอาสีผิวเอาภาษาผมก็อยู่กัมพูชาเรียบร้อยแล้วครับ เขายังโทรมาหาผม เขาบอกว่ามันเป็นอะไรเมืองไทย ได้นายกดีๆสุดท้ายก็ถูกปลดไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เขาเรียกพวกเราว่าไอ้พวกโน้นนะฮะไม่ใช่พวกเรา พวกอากบาลกติขยอลกีทา หมายความว่าถ้าแปลเป็นไทย ไอ้พวกอำมาตย์ทั้งหลายนะก็บอกว่าหัวมันนั่นมีแต่ลม นี่เขมรเขาดูถูก ไม่ใช่คนโตด้วย เพื่อนผมนี่มันให้ลูกชายตัวเล็กๆ4 ขวบพูดสายกับผม บอกว่าจ่าประสิทธิ์ไม่ต้องคุยกับเพื่อนหรอกเพื่อนรู้เรื่องแล้วลองถามลูกผมที่4 ขวบมันยังรู้เรื่อง ว่าทำไมคนไทยมันเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะพวกอำมาตย์ทั้งหลาย เขาบอกว่าหัวมันมีแต่ลมหรือยังไง ทักษิณเป็นคนดีมีสมองขนาดไหนขนาดกัมพูชาและคนทั่วโลกเขายังต้องการเลย ทำไมประเทศไทยไม่เอาไว้ ทำไมประเทศไทยไม่เอาคนเก่งๆคนดีๆอย่างนี้เอาไว้ มากล่าวหาว่าทักษิณโกงอย่างโน้นโกงอย่างนี้ พี่น้องครับเอากันอย่างนี้ดีกว่า ถ้าทักษิณโกง ทักษิณไม่ได้อยู่ประเทศไทย ไปอยู่เมืองนอก แล้วทักษิณรวยกว่าเก่าอีกไปอยู่เมืองนอกมีสตางค์เพิ่มอีกไปทำธุรกิจประสบผลสำเร็จอย่างนี้ทักษิณโกงเขาได้เหรอครับ เมืองนอกเขาโง่ให้ทักษิณโกงเหรอครับ ใช่ไม่ใช่ ไอ้คนที่โกงก็คือไอ้คนที่ยึดเงินทักษิณ 46,000 ล้านและไอ้หัวโกง นี่ไอ้หน้าดำนี่ว่าดำและไอ้เหี้ยนั่นดำกว่านี้อีกโทษทีฮะ มันประกาศ จะยึดทรัพย์นายกยิ่งลักษณ์ จะยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตร จะให้ไม่อยู่ประเทศไทย โอ้มันเก่งจริงๆเว้ย ผมบอกว่าท่านแน่จริงมึงไปสุรินทร์บ้านกูสักเที่ยวดิ มึงไปดิ วันๆก็เดินอยู่แต่กรุงเทพ เดินไม่รู้จะเดินไปไหนก็ถือถุงอันหนึ่งก็ขอทานเข้าไปวันๆนะฮะ และตอนนี้นี่ไม่มีใครให้ทานมันแล้วเพราะเขารู้ทันมันแล้ว เพราะเขารู้ว่ามันโกหกเขามาทั้งชีวิต เอากันง่ายๆคิดกันง่ายๆถ้าใครคิดได้เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีมีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย น้ำมันก็มีนะเพียงแต่ว่าเขาไม่สำรวจและไม่เจาะ ทรัพยากรทองนี่ก็เพียบนะแต่เขาไม่ทำเพราะต่างชาติเขามีความรู้เขาสำรวจยิงดาวเทียมแล้วเขารู้ว่าประเทศไทยนี่เป็นแหล่งทรัพยากรที่สุดยอดมีทั้งเพชรทั้งพลอยทั้งทองทั้งน้ำมัน แต่ที่เขาไม่มาลงทุนไม่มาทำเพราะมีพวกไอระยำอยู่ในประเทศไทยไงครับ เดี๋ยวเขาลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน สุดท้ายก็มายึดทรัพย์เขาอย่างเงี้ย ดังนั้นนำเรียนให้พี่น้องได้รับทราบ เอากันง่ายๆคิดกันง่ายๆตอนอภิสิทธิ์ปล้นแล้วมาตั้งรัฐบาลในค่ายทหารมาบริหารประเทศแป๊บเดียวแค่นั้นแหละน้ำมันพืชหมดประเทศไทยเอา เรื่องอื่นอย่าไปคิด คิดแค่เรื่องน้ำมันพืช ทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ถ้าใครดูทีวี ท่านจะเห็นว่า บริษัทผู้ผลิตน้ำมันพืชทุกชนิด ไม่ว่ายี่ห้ออะไรทั้งนั้นน่ะ ของมันเยอะ ต้องลงทุนจ้างโทรทัศน์โฆษณาวินาทีหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนน่ะ ยี่ห้อโน้นโฆษณายี่ห้อนี้โฆษณายี่ห้อโน้นโฆษณายี่ห้อนี้โฆษณาขายน้ำมันพืช แต่พอมันมาเป็นปั๊บ น้ำมันพืชหมดตลาด เอาคิดกันง่ายๆแค่นี้ แล้วมันโง่หรือฉลาดล่ะ แล้วมันปล้นบ้านปล้นเมืองหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ คิดกันง่ายๆแล้วจะให้ไอ้คนโง่แบบนี้นี่มาเป็นรัฐบาลเป็นผู้นำเราอีกเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่ทุกคนเขารู้เขาเข้าใจแล้ว แต่ด้วยความหน้าด้านด้วยความที่มันมีเส้นใหญ่ มันเลยยืนอยู่ได้ทุกวันนี้แต่เชื่อผมอย่างที่ผมพูดเมื่อวาน การเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าคนเสื้อแดงนี่แหละของจริงทั่วประเทศครับพี่น้องครับ วันนี้ นายกยิ่งลักษณ์โดนอีกแล้ว ถามว่าโดนเรื่องอะไร เมื่อวานไอ้เรื่องไม่น่าโดนก็โดน ข้อหาย้ายข้าราชการ ย้ายก็ไม่ได้ย้ายไปไหนหรอก ตำแหน่งเทียบเท่าเท่าเดิมเปลี่ยนหน้าที่เท่านั้นเอง เงินเดือนก็อยู่เหมือนเดิม นะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ทำหน้าที่เดิม กลับไปที่อื่นยังสบายกว่าเดิม แต่ปรากฏว่าปลดนายกรัฐมนตรีเขางงไปทั้งโลก อย่าว่าประเทศไทยงง ก่อนหน้านั้น ท่านนายกสมัคร นั่นก็ทั่วโลกก็งงมึนตึ๊บ เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนของประชาชน ทำกับข้าวออกทีวีปลดเฉยเลยประเทศไทยนะ หลายคนก็งงๆเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยแต่ทุกวันนี้เขาเข้าใจหมดแล้ว ทำกับข้าวออกทีวี ถามว่ามันเสียหรือได้มากกว่า มันมีแต่ได้ก็ได้ให้ความรู้กับประชาชน ว่าทำกับข้าวใส่ไอ้โน่นผสมไอ้นี่ใส่ไอ้นี่ผสมไอ้นั่น ไม่ได้โกงสักหน่อยแต่มันก็ปลดนายกของเราได้เอา มานายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ แค่ย้ายข้าราชการมันเป็นอำนาจเป็นหน้าที่ไอ้และที่สำคัญที่สุดนายอภิสิทธิ์มันก็เคยทำเพราะเราทำเหมือนมังมั่งเราโดนครับ มาวันนี้ จำนำข้าว เป็นนโยบาย โครงการจำนำข้าวนี่มันเป็นนโยบาย ผมเป็นลูกชาวนา พ่อแม่บรรพบุรุษของผมก็เป็นชาวนา ลำบากมากความเป็นชาวนา ใครไม่เคยทำนาจะไม่รู้เลยว่าลำบากขนาดไหน ทุกวันยังสบาย ผมเกิดทัน ก่อนที่จะไถนา ก่อนที่จะทำนาขั้นตอนมันเยอะมาก ทุกวันยังโชคดียังมีเครื่องจักรยังมีรถไถนา ผม ครอบครัวของผม สมัยก่อนที่ผมยังเด็กอยู่และทำนาก่อนที่จะมาเป็นตำรวจก่อนที่จะมายืนอยู่ณจุดนี้ ใช้ควายไถครับ ใช้ควายไถนาครับ ลำบาก ควาย ต้องฝึกต้องสอนมันให้ไถ ตอนแรกผมไม่คิดว่าควายมันจะสอนได้ แต่ไม่กี่รอบมันก็จำแต่ไอ้ควายสุเทพนี่สอนไม่เคยจำเลยฮะ เรียนจบสูงใช่เปล่ามีประสบการณ์ใช่เปล่าแต่มันไม่เคยจำเหมือนควายบ้านผมเลยอะ บางพื้นที่ตรงไหนไถด้วยควายไม่ได้ก็ใช้จอบใช้เสียม บางจุด ใช้จอบใช้เสียมขุดไม่ได้ ก็ใช้วิธีการเผาขยับทีละหน่อยทีละเม็ดทีละนิ้วนี่ผมนี่เปิดบุกเบิกป่ามา ก็ว่าจะได้ข้าวมาทานมันลำบาก ทำนาแทบตาย ไอ้ที่สำคัญที่สุดเวลาไปขายดันไปถามคนซื้อ จริงไม่จริง ชาวนาลำบากทำนาแทบตายว่าจะทำนาได้ดันไปขาย แล้วไปถามคนซื้อเวลาขาย แล้วมีคนซื้อบ้าที่ไหนมันจะบอกว่ากิโลละ200อ่ะ6 บาท8 บาท3 บาท80 สตางค์สมัยผมเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ติดหนี้เขาแค่300คนข้าวมา1 เกวียน ขับออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5มาถึงตลาดตอนประมาณบ่าย 3 โมงเย็น ลงปุ๊บเอาเทียมเกวียนออกเดินไปหาพ่อค้า ถามว่าท่านครับจะซื้อข้าวผมกิโลเท่าไหร่ ผมตามคุณพ่อไปด้วยเขาบอกว่ากิโลละ80 ตังค์ เต็มเกวียนมา8 กระสอบ ได้เงินไม่ถึง300เลยอ่ะ ใช้หนี้ไม่พอด้วย แต่มารัฐบาลนี้ เป็นสุดยอดมีวิสัยทัศน์เพราะเขาเข้าใจได้ว่า ชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเอาเปรียบมาโดยตลอด เขาเลยคิดนโยบายในการหาเสียง ว่าถ้าเลือกเพื่อไทยเลือกยิ่งลักษณ์ เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี นโยบายจำนำข้าวเขาจะกำหนดโดยให้พ่อค้าซื้อตามนโยบายที่รัฐบาลกำหนด ข้าวหอมมะลิคุณภาพดีกิโลกรัมละ20 บาทเปียละ 20,000 เอาไปเลยตบมือดังๆให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรหน่อยดิครับ เลยทำให้ชาวนาพอลืมตาอ้าปากได้ ไม่เคยมีโอกาสเลย ที่จะขายข้าวได้กิโลละ 17-18 บาทสูงสุด 20 บาท หลายคนในจังหวัดสุรินทร์ทำข้าวหอมภาคภูมิใจ นโยบายดีพี่น้องประชาชนก็ชื่นชมเลือกยิ่งลักษณ์ถล่มทลาย มาเป็นรัฐบาล ไอ้คำว่านโยบาย ทำไมต้องบอกว่าขาดทุนน่ะ นโยบายรัฐบาลไม่จำเป็นต้องได้กำไร ยกตัวอย่างเช่น30 บาทรักษาทุกโรคที่ท่านทักษิณทำไว้มันได้กำไรเหรอ มันมีแต่ขาดทุนใช่ไม่ใช่ แต่ขาดทุนแล้วมันไปอยู่ที่ไหน มันไปอยู่ที่ประชาชนใช่ไหมครับ ตบมือดังๆให้ท่านทักษิณหน่อยดิครับ ประชาชนได้ประโยชน์ นี่พอพูดถึง30 บาทแล้วผมโกรธทุกที ไอ้คนที่ไม่ชอบทักษิณโดยเฉพาะไอ้เสื้อเหลืองนี่ ไอ้พวกนี้นี่ใช้ก่อนเพื่อน ไม่ชอบนโยบายทักษิณ ไม่รักทักษิณไม่ชอบระบอบทักษิณไอ้คำว่าระบอบทักษิณไม่ใช่เหมือนที่มันว่าโกงไม่ใช่ ระบอบทักษิณเป็นสิ่งที่ดีๆแต่มันน่ะไปแปลได้เป็นเรื่องไม่ดี แต่เวลามีนโยบายไอ้พวกนี้ใช้ก่อนเพื่อน กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละ1 ล้าน เพื่อช่วยคนจนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ไม่มีโฉนดที่ไม่มีหลักทรัพย์ พี่น้องประชาชนจะได้มีเงินไปหมุน ไอ้พวกนี้เนี่ยเอาก่อนเพื่อน แต่ถ้าคณะกรรมการหมู่บ้านไม่ให้มันด่าก่อนเพื่อน แต่เวลาใช้นี่มันใช้หลังเพื่อน เพอมันไม่ใช้ด้วยเอา นโยบายจำนำข้าวก็เหมือนกัน มันเป็นนโยบายของรัฐบาล มันจะกำไรขาดทุนก็ไม่เป็นไรเพราะเงินมันไปอยู่ที่ชาวนาใช่ไม่ใช่ ก็มันเป็นนโยบายอ่ะ ไอ้และที่สำคัญที่สุดอ่ะ ไอ้ประกันรายได้ของอภิสิทธิ์ ผมก็เป็นลูกชาวนาผมก็เป็นชาวนา ท่านรู้หรือเปล่านโยบายประกันรายได้มันโกงกันขนาดไหน และคนที่ได้เงินไปเยอะก็ไม่ใช่ชาวนาตัวจริงด้วยเจ้าของที่ครับ ชาวนาส่วนใหญ่เช่าที่เขา มีที่ตัวเองก็มีนิดเดียว บางที่ก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์พอไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ไม่มีสิทธิ์รับสตางค์ประกันรายได้ ดังนั้น ที่ร้อยไร่หมื่นไร่พันไร่แสนไร่มันเป็นของนายทุน ไม่ว่าที่นั้นจะทำนาไม่ทำนาทำสวนหรือทิ้งเป็นว่างเปล่าเป็นป่าก็ช่าง นโยบายประกันรายได้พอบอกว่าจ่ายไร่เท่าโน้นเท่านี้นายทุนมันก็ไปลงทะเบียนพรึบ มันก็รับตังค์พรึบไปหมด เงินไปอยู่ที่นายทุน แต่นโยบายจำนำข้าวมันมาอยู่กับชาวนาจริงๆตบมือดังๆให้กับยิ่งลักษณ์อีกรอบหนึ่งดีครับ แล้วทำไมต้องทำลายเขาไอ้แค่นโยบาย ไอ้ที่สำคัญที่สุด ยังหาคนผิดไม่ได้ หาคนดำเนินการว่าโกงไม่ได้ ยังจับใครไม่ได้ แต่ไปจัดการกับนายกยิ่งลักษณ์ผู้บริหารซะแล้ว นั่นหมายว่าสมมุติว่ามีผู้กระทำความผิด จับโจรยังไม่ได้เลยครับ ไปจับคนบงการหรือคนเห็นซะแล้วครับ นี่มันแปลก ถึงบอกว่านี่ประเทศไทย อย่าว่าแต่ยุโรปอเมริกาเขาดูถูกเลย เขมรลาวเขายังดูถูก ตอนนี้ เศรษฐกิจพังยับครับ ที่เป็นห่วงที่สุด เงินจำนำข้าวของชาวนาเกินครึ่งยังไม่ได้ครับ หลายคน ทำนา เห็นว่านโยบายดี ราคาดีเอาไปขายเกือบหมด ทุกปีไม่มีปัญหาถ้ารัฐบาลไม่มีปัญหาทางการเมืองได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยพอมาปีนี้พี่น้องทำเยอะมากพอทำได้เสร็จปุ๊บจำนำหมดเลยไว้กินนิดเดียวไว้ทำพันนิดเดียว ปรากฏว่ารัฐบาลไม่สามารถเอาเงินให้ชาวนาได้เพราะ ไอ้สุเทพกับพวกมันไปขัดขวางครับพี่น้องครับ แล้ว ถ้านโยบายนี้ไม่ได้เดินต่อ เพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่เป็นห่วงก็คือ เงินจำนำข้าวของชาวนาอาจหายไปเลยครับ เพราะ เขามีเจตนา ที่จะทำให้ชาวนาซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนและของพรรคเพื่อไทย ให้เขาเกิดความเกลียดความโกรธนายกยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทย นี่คือเกมการเมืองของประชาธิปัตย์และพวกอำมาตย์ทั้งหลาย ดังนั้นพี่น้องชาวนาทุกท่านครับ อย่าไปหลงเชื่อไอ้หน้าดำสุเทพนะครับ ว่าถ้ามันเป็นรัฐบาลถ้ามันสู้ชนะมันจะเอาเงินมาให้ท่านอย่าไปเชื่อมัน เอาตัวอย่างง่ายๆมันบอกว่าจะรับเงินบริจาคเอาไปให้ชาวนา มันจะบริจาคได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านเหรอครับ ต่อให้มันได้ยกตัวอย่างวันก่อนมันได้มา36 ล้าน มันไม่ได้ให้ชาวนาแม้แต่บาทเดียวครับ ใช่ไม่ใช่ ถามจริงๆ ใครที่เป็นชาวนาไปจำนำข้าวแล้วนายสุเทพไปรับบริจาคไปขอทานแล้วได้รับเงินจากนายสุเทพบ้างมาหาผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายเป็น100 เท่าครับ ผมไม่มี ผมจะไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาให้ครับ แสดงตัวมาเลย เพราะนายสุเทพพูดไม่เป็นความจริงมันหลอกไปวันๆดังนั้น พี่น้องชาวนาถ้าฟังผมอยู่ ถ้าอยากให้เงินของท่านไม่หาย ต้องสนับสนุนเพื่อไทยและรัฐบาลเราต่อไป เพราะ เพื่อไทยรัฐบาลของเราทำเพื่อชาวนาจริงๆครับ พูดต่อ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มียิ่งลักษณ์ไม่มีนโยบายนี้ เตรียมตัวได้เลยครับ ไม่เชื่อไปถามชาวนาภาคกลางที่ทำนาปรังตอนนี้ครับ กิโลละ5 บาทครับ5 บาทขาดทุนตั้งแต่ไม่ทำ ค่าเช่าที่ ค่าพันธุ์ข้าวค่าปุ๋ย ค่าคนงานค่าน้ำมันค่าโน่นค่านี่ขาดทุนแล้วครับ ขาดทุนแล้วจะอยู่ยังไง แต่ไอ้พวกใจร้ายมันไม่เคยสนใจหรอก ประชาชนตาดำๆชาวไร่ชาวนาจะลำบากยากเข็ญขนาดไหนมันไม่สน เพราะมันไม่เคยลำบากมันไม่เคยทำนา มันนอนห้องแอร์มันใช้รถหลวงมันอยู่บ้านหลวงตลอดชีวิต ขนาดเกษียณแล้วมันยังอยู่บ้านหลวงรถหลวงน้ำมันหลวงเลย มีหลายคน เอายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยป๋าเปรมเนี่ย ถามว่าป๋าเปรมทุกวันนี้อยู่บ้านใคร ใช้รถใคร น้ำมันใคร กินข้าวใคร เหลือแต่ตูดของเขาเท่านั้นแหละที่เป็นตูดของเขานอกนั้นของคนอื่นหมดอะ เราไม่ได้ไปอิจฉาเขา คุณจะเป็นอะไรคุณจะใช้อะไรเราไม่ว่าแต่ขอเมตตาให้ชาวนาหน่อยก็แล้วกันใช่ไหมใช่ เมตตาให้คนจนหน่อย คนดีๆอย่างนายกยิ่งลักษณ์ไปทำกับท่านได้อย่างไร แต่พี่น้องครับ เมื่อวานถ้าใครดูทีวีดูข่าว ท่านนายกยิ่งลักษณ์น่ารักมากอย่างที่ผมพูด เป็นผู้หญิงที่นิ่งสุขุมมาก ทั่วโลกทั่วประเทศไทยที่เขารักประชาธิปไตยที่เขามีใจเป็นธรรมนี่เขาชื่นชมทั้งนั้นเลย นิ่งมาก ไม่แสดงจุดอ่อนจุดที่เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีออกมาเลย เพราะท่านมีใจเป็นประชาธิปไตยและเป็นธรรมและท่านก็มีความสุขกับหน้าที่ที่ได้ทำ สิ่งที่ท่านพูด ทหารเป็นนักรบ ยอมตายในสนามรบ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ท่านก็ประกาศว่าท่านยอมตายในสนามประชาธิปไตย สุดท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละแสดงให้เห็นว่านายกยิ่งลักษณ์ยอมตายในสนามประชาธิปไตยแล้วครับ และเท่าที่ผมทราบ ไม่แค่นั้นครับ เมื่อท่านหมดหน้าที่ไม่มีตำแหน่ง ท่านก็ประกาศว่าท่านจะไม่ไปไหน ท่านจะอยู่ตรงไหนตำแหน่งอะไรไม่สำคัญ ที่ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้เสียไม่ได้ ท่านจะยืนเคียงข้างประชาชนผู้รักประชาธิปไตยครับ ไม่แน่นะ ชุมนุมวันที่10นี้เป็นต้นไป ท่านอาจจะเห็นอะไรดีๆจากท่านก็ได้ครับ และพูดต่อไปอีกไม่แน่นะ ถ้าพวกฝ่ายตรงข้าม ใช้ความรุนแรงเข็นฆ่าคนไทยโดยเฉพาะคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย ผมเช็คมาแล้ว ฟังมาก็หู พูดมาด้วยตัวเอง อาจจะมีคนแดนไกลบินมาลงที่ประเทศไทยช่วยพวกเราอีกคนหนึ่ง เขาให้เวลา 25 นาที รักทักษิณมากรักนายกยิ่งลักษณ์มากรักประชาธิปไตยมากรักคนเสื้อแดงมากลืมมองทางโน้นว่าเขาบอกว่าหมดเวลา เอา เมื่อหมดเวลาเราก็ต้องไป เราไม่หน้าด้านเหมือนใครบางคนหรอกใช่ไหมครับ ประชาชนเขาไม่เลือก ยังหน้าด้าน เอาประชาชนมาอ้างอยู่ได้ช่างไม่อายนี่กระไรไอเวรระยำ หมดจริงๆเดี๋ยวมีพิธีกรอีกหลายท่าน มีผู้ปราศัยอีกหลายท่านจะมาพบท่านอย่างแน่นอน อาจารย์ธิดาหมอเหวงคุณจตุพรก็ยังอยู่ และอีกหลายๆท่านก็ยังอยู่กับเราครับ ขอบคุณพี่น้องคนเสื้อแดงทั่วประเทศ ขอบคุณพี่น้องคนเสื้อแดงที่มาที่นี่ตบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยครับ ต้องชื่นชมจริงๆเลย ไม่ทำงานทำการเลยเดี๋ยวนี้ ลูกผัวก็ไม่ดูแลแล้ว กูจะเอาประชาธิปไตยกูไม่ไปไหนแล้ว กูจะเอาประชาธิปไตยกูจะเอายิ่งลักษณ์อย่างเดียวเลยชั่วโมงนี้ ต้องขอบคุณจริงๆต้องมือดังๆกับตัวเองครั้งหนึ่ง สุดยอดมาก เที่ยวนี้อย่าไปร้องไห้หน้าเวทีเด้อ เพราะเที่ยวนี้เราไม่แพ้แน่เที่ยวนี้เราชนะแน่เชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศผู้รักประชาธิปไตยเพื่ออนาคต